เริ่ม โอเคหนึ่งวิ แต่จะไปหกสิบเจ็ดอ่ะเราอยู่เจ็ดสิบเอ็ด ฮะเด้ นี่เจ็ดสิบเอ็ด ฮะ นี่คือเจ็ดสิบเอ็ดหกสิบเจ็ด หกสิบแปดหกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดอ๋อโอเคโอเคไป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 หน้าแรก เราจะ ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปก่อนคลิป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 อ่ะใช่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 อันนี้อันนี้ มีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะฮะ เสียงรบกวน เสียงรบกวนนะฮะ มีเสียงรบกวนนิดนึง โอเค ไป ที อี อาร์ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเคล็อกปลดล็อก เฮ้ยกว่าจะได้คลิปหนึ่งที่ มันต้องแบบ จัดเก็บข้อมูลอะไรขนาดไหน ป่านะฮะ เสียงรบกวนจังเลย เดี๋ยวโอ้โห ไปนะฮะ นักร้องเบอร์หนึ่ง ไปเลยใช่ไหมอ่าใช่ใช่ ป่ะ ตีบ เห็นไหมอะที่กดอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมนะ เฮ้ยตอนเข้านี่มันหมุนด้วยนะ เท่เลย โอเค ไอ ไอที่แบบที่มันตอนเดินแล้วก็กดกระโดดนี่มันจะบังนิดนึงนะขอโทษด้วย เสียง เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่นี่มันเบาแสง เออ เท่านี้ได้ไหมขอเป็นทดลองเลย อ่ะประมาณนี้แหละดีเลย กำลังดี ก็จะตัดคลิปไปตอนที่มีเพื่อนมันอ๋อไม่ต้องตัดละไป เฮ้ยเพื่อน ร้องด้วยดิ ไป คือเราใช้ปุ่มอะไรอ่ะ ปุ่มอะไรอ่ะ บัตทอน ใช้นี้อยู่โอเค ไปเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ อะไร อ้าว อ่ะโอเค รอหาคนก่อนนะฮะ ตัดคลิปเลย เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลา มันก็สามนาทีแล้วนะเดี๋ยวดูคลิปจบก่อนโอเค ไป ไปดิ อ๋อโอเคตัดคลิปฮะ เมื่อกี้ลืมอัดเมื่อกี้ลืมอัดโอ้โห อ่ะเราใช้ปุ่มแบบนี้นะอ่ะทุกคนอาจจะต้องทุกคนอาจจะเห็นนะ โอเคแปมปุ่มปุ่มโอเค อะไรวะ ทุเรศมากเลย โคตรทุเรศ เอ้า ไม่มือได้ ดิ ไม่เปลี่ยนปุ่มดีกว่าได้ไปเปลี่ยนปุ่มไม่ทันเนี่ย ก็ไม่บอกว่า ไปกดเองนะเป็นใครกันแน่ เออ กดเองโทษเอง บ้าเลย อะ อ้า กดผิด เห็นไหมจิมันไม่แบบมันโอ้ย เนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เนี่ยพอแบบเนี้ยมันมันเล่นในมือถืออัดคลิปในมือถือดิ เนี่ย คิดใช้เนี่ยที่ทำเล่นแบบนี้เลยแบบในปุ่มวัดท่อนน่ะ ปุ่มเดิมน่าจะดีกว่านะ ไม่ต้องท้าทายแบบนี้หรอก มันไปกดโดน อี เอปราเปรีปูปีปูปาปีปู มาสเต็ปของแท้ ไอไอไอ ไม่โกงอ่ะแต่เป็นคุณไม่โกง เดี๋ยวเดี๋ยว นะเปลี่ยนเพื่อนขอเปลี่ยนปุ่มก่อนได้ไหม อ่ะอ่ะอ่ะมา เพลงพิโก้อะ Topical yeah yeah topical อ่า topical yeah yeah topical อ่า โอ้โห เพื่อน อ่าใช่เพลงพี่โก้ ปาปูปีปาปูไปเกกาปีปาปูวายอาอีอาอีไออีอาอีอาอุ้ย อะไรวะเนี่ย ซึ่งมันก็หกนาทีแล้วคลิป คลิปหกนาที ถ้าเพลงนี้จบขอตัวลาไปก่อน ขอสักสิบไลค์ ไม่ต้องหรอมั้ง อ่าอ่าอ่ากี่ไลค์ก็ได้อ่ะ เอาเลย มาเลย จนกว่าคลิปจะจบผมจะไม่พูดอะไรถ้าคลิปจบก็คือจบ คนดูจะไม่ได้ดูต่อ โอเค ผมจะอัดคลิปต่อนะ ถ้ามันจบ ว่ามันจะอัดคลิป อัดคลิป ทำคลิป โอ้ยอะไรวะเนี่ย กดผิดอีกแล้ว ท้าทายมาก มันขึ้นมาหมดเลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บายครับผมนี่ตบมือตบมือบาย ปิดยังไงวะเออบายบายบาย